Route 66 ถนนสายหลักอันโด่งดังของอเมริกาที่มีผู้นำไปเล่าขานมากที่สุด ทางหลวงที่เต็มไปด้วยป้ายนานาชนิด ปั๊มน้ำมัน โมเตลรูปร่างประหลาด ร้านอาหารสไตล์ครอบครัว โรงภาพยนตร์ไดรฟ์อิน บาร์เหล้ากับดักนักท่องเที่ยว แก๊งมอเตอร์ไซค์ ชีวิตผู้คนในเมืองเล็กๆ และอื่นๆ อีกมากมายแล้วแต่จะนึกได้ หลายคนเรียกถนนเส้นนี้ว่า Mother Road ในปี 1926 ทางหลวงสหรัฐสายที่ 66 ถือกำเนิดขึ้นณบริเวณใกล้ทะเลสาบมิชิแกน ตรงมุมถนนมิชิแกนตัดกับถนนแจ็กสันในชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ด้วยป้ายสุดสะดุดตาเลข 62 ตัวซ้อนกัน ถนนสายทอดยาวสู่ตะวันตกระยะทาง 2,448 ไมล์ หรือราวๆ 3,940 กิโลเมตร เป็นถนนสายหลักผ่านเมืองเล็กๆ และทางแยกในชนบทคดเคี้ยว ตัดผ่านใจกลางอเมริกา ผ่าน 3 เขตเวลา 8 มลรัฐ นั่นก็คือ รัฐอิลลินอยส์ มิสซูรี แคนซัส โอคลาโฮมา เท็กซัส นิวเม็กซิโก แอริโซนา และแคลิฟอร์เนีย ปลายทางสู่ชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกที่ซานตาโมนิกา Route 66 เป็นทางหลวงลาดยางสายแรกของอเมริกาที่เชื่อมตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน ทางหลวงสายที่ 66 ของสหรัฐครองความเป็นเจ้าในฐานะทางหลวงที่มีผู้คนหยิบยกเอาไปเป็นเรื่องราวเล่าขานมากที่สุด ปรากฏในโครงเรื่องในวรรณกรรมอเมริกันมากมายทำให้ถนนสายนี้กลายเป็นดาราของหนังสือ เรื่องเล่า บทเพลง ภาพยนตร์ และรายการโทรทัศน์มากกว่าถนนสายไหน ในยุครุ่งเรือง ช่วงทศวรรษที่ปี 1950 นักประพันธ์ นักแต่งเพลง และเจ้าพ่อวงการภาพยนตร์ ต่างมุ่งสู่ตะวันตกด้วยเส้นทางรูท 66 ตลอดเส้นทางอันยาวไกล คุณจะได้พบกับชาวนาในรัฐอิลลินอยส์ ถนนสายเก่าในมิสซูรี แวะฟังเรื่องราวของตำนานคาวบอยและอินเดียนแดงในโอคลาโฮมา เยี่ยมชุมชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันอินเดียนร่วมสมัย ทั่วทั้งตะวันตกเฉียงใต้ หรือตามรอยเส้นทางของคนงานเหมืองและผู้สิ้นหวังที่ลึกลงไปในโอเวส เรื่อยไปจนถึงปลายถนนที่เป็นชายหาดซานตาโมนิกาของแคลิฟอร์เนียตอนใต้ ที่มีแสงแดดอันอบอุ่นรออยู่ Route 66 ได้ปลุกความคึกคักให้กับบรรดาเมืองเล็กๆ ที่ให้บริการโรงแรมและที่พักริมทางรองรับนักเดินทาง ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ชาวอเมริกันนำพาความหวังใหม่และเงินทองไปยังถนนสายกว้าง และได้ถือกำเนิดวลีดังที่ว่า หอบความหวังท่องไปบน Route 66 ทางหลวงสายนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาและอนาคต นักเขียนจอห์น สไตเบกเล่าเรื่องถนนสายนี้ไว้ในหนังสือ The Grapes of Wrath ซึ่งได้รับรางวัลพูลิเซอร์ ว่าเพราะเห็นถึงคุณลักษณะโอบอ้อมอาทรที่ Route 66 มีให้ จึงขนานนามว่าเป็นมารดาแห่งถนน สำหรับคนอื่นๆ ถนนนี้อาจหมายถึงถนนแห่งโอกาสครั้งที่สอง ในขณะที่ผู้อพยพดัตช์โบเรียกถนนสายนี้ว่า ถนนแห่งความรุ่งโรจน์ และในทัศนะของสถาปนิกชาวอเมริกันชื่อดังแห่งทศวรรษที่ 20 จนถึงปลายยุค 50 อย่างแฟรงค์ ลอยไรท์กล่าวเอาไว้ว่า Route 66 คือทางลาดของพื้นทวีปที่ทุกสิ่งซึ่งหลุดร่วง มักถลายลงสู่แคลิฟอร์เนียตอนใต้ นับว่าเป็นคำเปรียบเปรยที่แทงใจดำอเมริกันชนนักเดินทางได้อย่างเห็นภาพชัดเจน แต่ในอีกด้านก็ยังมีแรงกระตุ้นให้พวกเขารู้สึกสนุกขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะการเดินทางเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ คือสิ่งที่หอมหวนยิ่งสำหรับคนอเมริกัน
Al golpe del alba la niebla ligera, qué lindo es el sol que alumbra la tierra.
Route 66 เพลงดังแห่งปี 1946 ของ Bobby Troup คือเพลงประจำทางหลวง ถูกร้องและบันทึกเสียงในปีเดียวกันจนโด่งดังในระดับประเทศ โดยศิลปินแจ๊ส Nat King Cole Bobby Troup เจ้าของเพลงเป็นทั้งนักแสดง นักเปียโน และนักแต่งเพลง เขาประพันธ์ทั้งคำร้องและทำนอง ระหว่างขับรถอยู่บนถนนขรุขระสาย Route 66 เพื่อมุ่งหน้าสู่แคลิฟอร์เนีย เพลง Route 66 มีชื่อเต็มว่า Get Your Kicks On Route 66 เป็นเพลงที่มีทำนองเรียบง่าย แต่มีความหมายที่กลายเป็นอมตะ บอกเล่าสภาพความเป็นไปของสิ่งที่ได้พบเจอจากเมืองต่างๆ ระหว่างการเดินทางที่เริ่มต้นจากชิคาโก และไปสิ้นสุดที่นครลอสแอนเจลิส ความสำเร็จของเพลง Route 66 ทำให้มีศิลปินนำเพลงนี้มาถ่ายทอดไว้นับไม่ถ้วน ตั้งแต่ Chuck Berry The Rolling Stones Van Morrison หรือ Brian Setzer และศิลปินอื่นๆ อีกมากมาย ที่นำมาบันทึกเสียงใหม่รวมกันมากกว่า100 คน ไม่มีอะไรจะถ่ายทอดความรักที่ชาวอเมริกันมีต่อถนนเส้นนี้ได้อย่างประทับใจเท่ากับเพลงนี้ เนื้อเพลงฉลองถึงการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองคำร้องเชิญชวนให้ชาวอเมริกัน มาตื่นตากับการเดินทางบน Route 66 ปลุกเร้าใจที่เต้นแรงของนักผจญภัย นักเดินทางนับล้านที่โหยหากลิ่นน้ำมัน และเสียงล้อยางบนถนน
Get your kicks on Route 66.
ทางหลวงสหรัฐสายที่ 66 โด่งดังอย่างแท้จริงในช่วงทศวรรษที่ปี 1950 ครอบครัวในฝั่งตะวันออกและตะวันตกตอนกลาง จะพากันทิ้งบ้านทิ้งช่อง เพื่อขับรถไปชมความงามของทะเลทราย Painted Desert ทะเลทรายที่มีหินชั้นสลับสีอันสวยสดงดงามของแอริโซนาหรือแกรนด์แคนยอนยอดฮิต บางทีพวกเขาอาจขับรถไปจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิก ตามทางหลวงที่ตัดผ่านเมืองชนบทเล็กๆ มากมาย จากแอริโซนาตรงไปยังแคลิฟอร์เนีย เป็นเส้นทาง Route 66 ช่วงที่ยาวที่สุด และชวนให้นึกถึงความหลังมากที่สุด รวมระยะทางทั้งสิ้น 180 ไมล์ หรือราวๆ 290 กิโลเมตร
My folks own the land round here and our big old house now
ในแคลิฟอร์เนีย เส้นทางส่วนใหญ่ของ Route 66 นอกเหนือจากช่วงที่ตัดผ่านทะเลทรายโมฮาเว ได้มีทางสาธารณะมาแทนที่ บางจุดก็แยกออกมาเป็นเพียงช่วงสั้นๆ เท่านั้น หรือไม่ก็แยกไปเป็นเส้นทางหลักของเมืองต่างๆ เช่น บาสโต วิกเตอร์วิล และแรนโซคิวคามอนกา Route 66 เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเมื่อมีหนังสือที่เขียนขึ้นในชื่อเดียวกันกับถนน ต่อจากนั้นก็ได้กลายเป็นรายการทีวียอดนิยมในช่วงปี 1960 ถึงปี 1964 Route 66 เป็นเรื่องราวของสองหนุ่มนักผจญภัย บิชและทอดที่ออกเดินทางบนถนน Route 66 ด้วยรถ Chevrolet Corvette ที่มีจำนวน 116 ตอน แต่มีเพียงไม่กี่ตอนที่ถ่ายทำบนถนน Route 66 รายการนี้โด่งดัง และได้รับเงินสนับสนุนบางส่วนจาก Chevrolet และเป็นรายการที่ทำให้ขายรถ Corvette ได้มากกว่าโฆษณาทีวีอื่นๆ ของอเมริกาในยุคนั้น ในปี 1956 เมื่อกฎหมายทางหลวงแห่งชาติได้ให้สร้างระบบทางเชื่อมรัฐขึ้นทั่วประเทศ ความโชติช่วงแห่งชื่อเสียงเงินทองที่เคยสาดส่อง Route 66 มานานก็เริ่มริบหรี่ลง Route 66 ค่อยๆ ถูกถนนเชื่อมรัฐเส้นใหม่เข้าแทนที่ ด้วยทางด่วนถึง 5 สายเชื่อมต่อแต่ละรัฐ มีผลทำให้จำนวนรถที่สัญจรบน Route 66 ค่อยๆ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ และส่วนสุดท้ายของ Route 66 ก็ถูกตัดผ่านในปี 1984 ที่เมืองวิลเลียมส์ รัฐแอริโซนา เมื่อถนนเชื่อมรัฐสายที่ 40 เข้ามาแทนที่ทางหลวงเส้นเดิม Bobby Troup ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีไว้อาลัยถนนสายเก่าด้วยน้ำตานองหน้าว่านี่คือวันอันแสนเศร้า ในที่สุดในปี 1985 ทางหลวงสายที่ 66 ถูกยกเลิก เพื่อเปิดทางให้ทางด่วนเส้นใหม่ที่เต็มไปด้วยควันจากน้ำมันดีเซล และร้านอาหารจานด่วน ดังนั้นอย่าแปลกใจ บางคนอาจบอกกับคุณว่า
Those years they told us about a week.
ไม่มี ถนนสายนี้อีกต่อไปแล้ว
But that didn't matter if you didn't have any money. It was better than walking.
แต่ว่าความเจริญไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกอย่าง เพราะเส้นทางประวัติศาสตร์นี้ก็ยังคงมีการเดินทางของผู้คนที่ไม่เร่งรีบ สองข้างทางก็ยังคงเต็มไปด้วยท่วงทำนองเพลง ช่องทางคดเคี้ยวข้ามเนินเขาและทะเลทราย เมืองเล็กๆที่เงียบสงบ รอคอยการค้นหาใน 8 รัฐที่ Route 66 ตัดผ่าน ร้านกาแฟและสิ่งล่อตาสองฟากถนนได้รับการซ่อมแซมแล้วเปิดใหม่ ยังคงได้เห็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ biker คนขับรถรุ่นคลาสสิก จอดรถลงมาเหยียดกายในปั๊มน้ำมัน เดินเข้าไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์และมิลเชคในร้าน Drive-In ร้านอาหารแบบครอบครัวขายพายทำเอง ถนนเก่าแก่เส้นนี้ยังคงรอต้อนรับนักเดินทางจากทั้งสหรัฐและจากทั่วทุกมุมโลก และยังคงมีอะไรอีกมากมาย รอคุณอยู่หลังเนินถัดไปของ Route 66 ถ้าเพื่อนๆมีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับถนนเส้นนี้ Route 66 ก็แชร์กันมาทางช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าอยากให้ Q-VOB นำเสนอเรื่องไหนอีก ก็แนะนำกันมาได้เลย ขอบคุณที่กดไลค์ กด Follow กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆด้วย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ